ผมขออนุญาตแบ่งปันครับ นะฮะผมได้รับโอกาสนะครับรับพรผ่านมาทางคุณพระพาดไหมศรีกรด นะครับ ผม ขอแชร์ประสบการณ์ในเรื่องส่วนตัวของผมนิดนึงครับ ผม นะฮะ หมอเจาะเลือดแล้วก็ตรวจเจอว่าไทรอยด์เป็นพิษ นะครับตลอดระยะเวลาที่ผม กินยานะครับไทรอยด์เป็นพิษมา22 ปีครับผม นะฮะอาการที่ผมเป็นอยู่ก็คือ1ใจสั่นนะครับ2มือสั่น แล้วก็3เหนื่อยหอบครับแล้วก็4น้ำหนักตัวลด นะฮะตลอดระยะเวลา12 ปีที่ผมเป็นอยู่นั้น นะฮะอาการของผมก็เป็นดังที่ผมได้กล่าวแล้วครับ ทีนี้ เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับผมได้รู้จักนะฮะแล้วก็ได้รับ นะฮะโอเมก้า3มา ทาน นะครับ ตลอดระยะเวลา6 เดือนที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ อาการที่ผมเป็นอยู่หลังจากที่ผมก่อนได้ทานโอเมก้า อินกาออยล์นะครับผมเป็นอย่างที่ผมกล่าวแล้วและหลังจากที่ผมได้ทานอินกาออยล์มาแล้วประมาณ6 เดือนครับ อาการที่ผมเป็นอยู่นั้น ก็คือ1นะฮะ ใจสั่นนะฮะมือสั่นน้ำหนักตัวลดและก็สี่ก็เหนื่อยหอบ อาการเหล่านั้นครับผมก็อยากกราบเรียนถามพี่หมออาจารย์ที่รักทุกท่านว่า คือผมอยากจะบอกกับพี่น้องที่รักทุกท่านว่า อาการที่ผมเป็นอยู่นั้นหายสนิทเลยครับ ผมไม่ได้พูดเวอร์พูดเกินแต่ผมพูดออกจากใจจริงครับ ผมกราบขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ และกราบขอบพระคุณท่าน ประธาน นะครับวรพงษ์ช้างรู้กิจและกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์ เด่งจันกี ขอบพระคุณพระเจ้าครับผมขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ